สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานเครื่องดูดฝุ่นดูดน้ำยี่ห้อ Matrix รุ่น WS 380C กันนะคะ พี่ใหญ่ของเรามี 3 มอเตอร์ กำลังมอเตอร์ 3,600 วัตต์ มอเตอร์เป็นของ Ametek คุณภาพสูงทนทาน ตัวถังใหญ่บิ๊กบึ้มถึง 80 ลิตรกันเลย ดูดฝุ่นเราใช้เป็นแปรงดูดฝุ่นเลยนะคะ เศษฝุ่นเศษผงคือดูดได้หมดจริงๆ ดูดฝุ่นทุกครั้งอย่าลืมใส่ฟิลเตอร์ทุกรอบนะคะ ฟิลเตอร์ของเรากรองฝุ่นได้ถึง 5-10 ไมครอนกันเลยนะคะ กันฝุ่นเข้ามอเตอร์ ป้องกันมอเตอร์เสียหายเนาะ ฟิลเตอร์ของเราทำจากโพลีเอสเตอร์ มีความละเอียดสูงในการกรองฝุ่นนะคะ น้องตัวนี้ถังใหญ่เหมาะสำหรับดูดฝุ่นดูดน้ำในพื้นที่กว้างๆ โรงแรม โรงพยาบาล สำนักงาน คอนโด ห้างสรรพสินค้าได้หมดเลยค่ะ สามารถใช้งานได้ทั้งวัน 6-8 ชั่วโมงต่อวันเลยนะคะ 3 มอเตอร์คือแรงดูดดีมากๆ จะให้ดูเวลาดูดสิ่งสกปรกที่น้องรุ่นนี้ดูดได้นะคะ น้องฝุ่นจะมาอยู่ในนี้เลยค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการดูดน้ำนะคะ ดูดน้ำอย่าลืมถอดฟิลเตอร์ทุกครั้งนะคะ
น้องรุ่นนี้มี 3 มอเตอร์สามารถเปิดใช้ 1 มอเตอร์ 2 มอเตอร์ หรือ 3 มอเตอร์ แล้วแต่หน้างานได้เลยนะคะ นี่เลย
ฐานเครื่องของเราทำจากพลาสติกเหนียวอย่างดีหนาและแข็งแรง ล้อมีขนาดใหญ่เคลื่อนย้ายสะดวก ตัวถังสามารถกระดกเทน้ำทิ้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องยกสะดวกมากๆเลยจริงๆ มีโซ่ห้อยที่ก้นถังที่สัมผัสกับพื้นเพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิตอีกด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่มีมาพร้อมกับตัวเครื่องก็จะมีแปรงดูดฝุ่น แปรงรีดน้ำ สายดูดฝุ่น 2.5 เมตร หัวดูดซอก ท่องอ 2 ท่อน หัวดูดมุ้งลวดนะคะ ดูดเสร็จจะให้ดูความแห้งของพื้นนะคะ นี่เลยทิชชู่ปลิวจ้า แล้วก็จะมาดูน้ำที่เราดูดได้กันนะคะ นี่เลย